คลิปนี้ดูได้ทุกวัย แล้วแต่มึงจะส่งเสริมทั่วไป สิบสามบวก สิบห้าบวก สิบแปดบวกนะครับ ยี่สิบบวกก็ได้ครับ ใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบมาดูทำเหี้ยอะไรสัส สวัสดีครับเจอกันเมื่อวันนี้เราจะมา สอนใช้โปรแกรม Camtasia กันนะครับ Studio หก เนี่ย Camtasia นะครับมัน ตัดต่อวิดีโอได้ไง และเพื่อนผมอยากรู้มันใช้ไง แล้วมีคนถามมาว่า ทำไมไม่ใช้ Vegas Pro ผมขี้เกียจโหลดมันไม่ล็อกไง มันไม่ล็อกไง การโหลดอะมันไม่ล็อกมันเสียเวลาไง เดี๋ยวผมก็ต้อง เดี๋ยวผมก็ต้องโหลดอยู่ดี ถ้าการโหลดมันล็อกพอ เท่านั้นแหละ แล้วก็ เวกเนี่ย Studio Studio เนี่ย ผมอะรีวิวเกมไง ใช้โปรแกรมแบบแฟลชอะเนี่ยแฟลชใช้แฟลชรีวิว รีวิวเสร็จอะ มันมันจิกมันหนักไงแฟลชอะใช้เสร็จแม่งแม่งโคตรหนักอะสัตว์โคตรหนักเลย หนักเสร็จนะ ถ้าหนักเสร็จปุ๊บ การใช้แฟลชหนักๆเนี่ย มันจะลง YouTube ยากใช่ไหม แล้วเมื่อใช้มันเยอะ สามนาทีสี่จิกเงี้ยแม่งโคตรเยอะ เราก็มาใส่ Camtasia Studio ถ้าใส่ Camtasia Studio เนี่ย จากประมาณสี่จิกใช่ไหม เอาไปตัดต่อแม่งเหลือไม่กี่ เอ็ม บี อ่ะ แม่งโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ย ยอดเลยยอดเลย ขอจบแค่นี้นะครับ Camtasia แล้วเดี๋ยว part สองมาดูกันว่ามันจะลดขนาดวิดีโอได้ขนาดไหนนะครับ part สอง part สองติดตามชม part สอง
Dear God, the only thing I ask of you is to hold her when I'm not around, when I'm much too far away. We all need that person who can be true to you.